เอาอยู่ เอาจิ้มไปเด็ด
มีผู้เดมัน เออลองเอาหน้ามาก็ได้ สีฟ้าฟ้านะ
เกือบตัวนั่งเกือบ
นั่งค่ะเปิดไปนั่ง อันนี้ มาเดียวยัง แมงวันเริ่มมาละมีกินละ สบายดี
สวัสดี สวัสดี
สบายดีสวัสดี PFC เบิร์ทุกคนเด้อมื้อนี้ทุกคนน้องลี่มากับหลานๆมาถ่ายคลิปกับหลานๆอยู่สวนแม่เนาะทุกคนเนาะก็คือแบบสวนหนิ่งมาแต่ว่าหนิ่งไปเวียกทุกคนน้องลี่ก็เลยพร้อมกับหลานๆเนาะมื้อนี้เป็นมื้อพักเฮียนก็เลยพากันมาเฮ็ดแนวกินทุกคนอยู่หลังบ้านเนาะทุกคนเนาะอยู่สวนเลยบ่แม่นหลังบ้านตอนแรกว่าสิไปกินอยู่สวนยางแต่ว่าแบบมันไกล หลานๆก็มีแต่ผู้น้อยๆก็เลยแบบ บ่ได้พาไปนะทุกคนเนาะเบิ่งมื้อนี้เมนูเฮา
อู้ไก่ลูกมักแล่นนะ
มาแกล้นอีกอ่ะนี่ทุกคน เมนูของเฮามื้อนี้
เมนูของเขาจะแก้ว
นี่เบิ่งยกให้เห็นสลีเด้
โอ้ไม่ได้กินจะคำเลยเมนู
ยกให้เห็นสลี หลานยากแล้วทุกคนหลานว่ายังบ่ได้กินจะคำว่าซั่นเดี๋ยวน้องลี่สิพัน
เมื่อกี้จะว่ากินแล้ว
กินละลักกินละ
ลูกกินไข่กับเหมย
เดี๋ยวน้องลี่สิ
กับ มักแตง
พันให้ PPFC เบิ่งคำหนึ่งก้อนเนาะละกะ หลังจากนั้นกะสิให้หลานๆพันกินเองเลยเนาะทุกคน
โอ้ใส่นี่พี่
ถือคันว่ะ
กินมาได้ จริงนั่นแหละ
ก่อนอื่นก็เอาแผ่นอันนี้ทุกคนแผ่นย่อนี้จุ่มน้ำก้อนเนาะ จุ่มน้ำละกะนี่เบื้องนี้ ทุกคนเรียวๆเลยเด้อเนาะบ่ได้มีซาดนางอีกเด้ ใส่อันมักแตงใส่หอม นะทุกคน ให้หลานพันกินเองมักตัวใดก็ใส่บ่มักแล้วก็บ่ได้ใส่เนาะ มึง
ซีน
ซีน รู้สึกว่าขาดอันใดอันนึงนี่แหละขาดอันเดียววะ ผู้เดอคิดออกสิให้รางวัลเป็นคำนี้ผู้เดอคิดออกไว้ๆ
ลูก
คิดเด้อออกขาดอันเด้อ
ขัดไข่
นี่ไข่แล้วบ่นี่ขาดอันเด้อ
คันหอมบัว
นี่หอมบัวแล้วบ่นี่
นี่
อ๋อ ขาดอันนั้น
อันเด้อ
ขาดหอมเปรเออน่ะหอมอันนั้นน่ะนะ
หอมอันเด้อ
หอมลาบ
หอมลาบสดีบ่มักใส่ บ่ฮู้ว่าขาดอีหยังทุกคนแต่ว่ามันคือแบบขาดอีหยังสักอย่าง
ปานว่าหอมเป
นี่ทุกคนคำนี้เนาะนี่ ชลีซิมกันเด้อชลีซิมเด้อ
อยากกิน
อดเอาก่อนมีคำเดียวนึง
เขายังไม่ยาก ไม่ยาก
ตอนแรกว่าอันหายข้าวเหนียวมานำทุกคนแต่ว่า ลืมเอามานี่ พันยอดทุกคน หัวคาดแล้วน้องปานจับกองให้นี่หัวคาดละ ให้มันเห็นหัวเห็นห่างเห็นท่านเห็นบรรดาท่านผู้ชมที่กำลังที่ชมน้องลี่กินได้ไหมเนาะน้องป่านเป็นตากองเด้อสาธุอย่าง
สาธุ
นี่
สาธุขอให้ได้กินเด้อ สาธุให้ได้กินเด้อ อันนี้มันหอมอย่างอันนี้
ป้อม
หอมปลอม
แบบ
อันนี้ดิ หอม
หอมบัว
ผักกาดบ่มี
อ่ะลุย ชิม
ลูกนี่แหละ
ชิมได้ เอาลูกเอาพวกไข่
ให้เด็กๆกินมาเลย กิน
เอามานี่เลย นี่ พี่บอก ไว้บนเก่าเนี่ย
ถ้วยน้อยโพด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ต้องพับแบบนี้
หักเอาแม่อีลานะหักเอาเครื่องนึงแม่อีลาผู้น้อยกินง่ายบ่ได้หรอก
แบบนี้
หักเอา
อันนี้ เอา
หอมอันนี้
โทรศัพท์ ตำตรงนี้ เอามือออกไหม
ห่อใส่มือเลยก็ได้บ่อน
เอาสองอัน
อุ้ย
สองอัน
ตึกมือหอม
เอาซีน
ผักสลัดนี้
เอานี้
เอา
เหมยใส่ตะไคร้หั่นแหละอีลาบ่มีแควนะยำบ่ได้
ก็ใส่อันนี้ นี่ได้นี่
พอละ
ปานมั่งนี่
หวน
ถ้าให้มันเปื่อยก่อนแม่
กินอันเดียวนะ
ตัวเองละกัดตอนมันบ่เปื่อย หาผู้เดินแล้วแล้วโซ FC เด้อสิกินเด้อ
มันติดไปเลยอ่ะ
ฮะ
เปื่อยเลย
กินแล้วไม่อีหลาสิกิน ยัง
ตัดออกก่อน
หาบ่วงตักเอาเด้อแจวอ่ะ
เอาไปเปื่อยเลยอ่ะ
ระวังโยด
เปื่อยเลย
เปื่อยแล้วสู้เด้สู้เด้
แซ่บ
ห้องมาเต็ดทิม สู้เด้สู้เด้
แม่ตามมาละ
ครับ
คาทิ้งจ้ะ
เอาไว้นำสอรี่
ก็เอ็ดสำคัญละบ่ ก็สำคัญละบ่สิทาที
เอาสตะปัวไข่ เอามักปัวไข่
โอ้ย โอ้ละละโอ้โอ้ละละ โอ้แม่น มึงดูเอาไว้ใส่นี่มึงดู
เอาอันนี้เด้
ใส่แล้วไม่คันอีลากินได้
กินตาแบบนี้เนาะยานจิบแถว
ยังเจ็บแควเด้ เมื่อยแล้วบ่มีแควนะ
ว้าวแอฟริกา
โอ้ว่าละลืมอันเด้อ ลืมข้าวปุ้นทุกคนลืมข้าวปุ้น
หรือว่าจื้อ
เออ สอรี่ได้รางวัลคนเดียว
โอ้ไม่
เอาก็ขึ้นไป
ตอนแรกสลีก็สิไปอยู่
ไปอันนั้นน่ะ
ทุกคนขออภัยในความนั่งโยท่านั่งเด้อทุกคนเฮาลืมเอาซาดมา เฮือนก็บ่ได้ไก่ดอกแต่ว่าค้านไปเอา แต่ละคนก็
บ้านเอาอันนั้น
บ่ไปเอา
ยานโจร ฮะ ขอขอบคุณเลยมาว่ารักนะครับ
โอ้บอเน็ตถึกมีเลย เขาเห็น
บ่ได้ ว่าบ่ได้นะ เอา
นั่นแหละบอก เอาซาดมาผู้เดียวก็ลืม
สำนี้ สำนี้อันนี้ สี่คนมาก็มานะ
ลืมข้าวปุ้นได้เลยเด้อว่าเนาะ
บ่มีข้าวปุ้นว่ะ
ข้าวปุ้นอยู่เฮือนก็มีว่ะ
นี่
แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เมื่อกี้ลืมใส่มะแตง
ลูกแก้ว เอา
เอ้า ตกซับ
อืม
ตกมะแตง มะแตงตก สองหน่วยเลย ไม่ใส่ตู้มะแตงอีกตู้
นี่นะ เสียไปละ ผู้บอกปันขาดอะไร ขาดกระปุ้นนะ
ขาดกระปุ้นอย่างเดียว
เอ้ยพี่ ข้างบน
อืม
โอ้
เสียทีทุกคนลืมข้าวปุ้น ลืมได้เนี่ยแต่ว่าเนาะ
อืม เอาละ
ตอนนี้บอลเมื่อแล้วทุกคน
เหลือจะสามคน
บอลอิ่มแล้วบอลว่าเมื่อก้อนวาสนอ
เอา แบบเนี้ย หอหมักแบบเนี้ย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
หมดแล้วทุกคน
เบิดแต่ก็ยังกินอยู่
ที่เห็นหน้าบูดหน้าบึงอยู่บ่แม่นอย่างไรทุกคนก็คือแบบมันฮ้อนนะตอนอยู่เหือนคือว่าเย็นๆบัดมานั่งกินอยู่ อันสวนพัดว่าบ่เย็นฮ้อนเนาะ ว่าสิพาหลานไปกินอยู่อัน สวนยางพัดย่านมียุงทุกคนก็เลยว่ามานั่งกินอยู่สวนนี้ซะ สันนี้เนาะ ไอบอลแห้งกินแล้วแล้วก็หนีละ หนีปะละ บ่ได้เอาเครื่องมือช่วย เป็นเด้อแซ่บบ่
ลืม
แซ่บ
บอลลืมซองบอล
บ่ลืมส่งบอลอยู่สิเด้อ
งามห่างกับเกือบอยู่
ว่า มึงมะเขืออันนี้นะทุกคน โอ้ลืมเก็บมือให้เอื้อย จนเน่าละ อึบ อึบ อึบโอ้นะ
เอาไปให้อันเดียว
หมอตอนมันยังสุกฮะเด้ตอนมันยังบ่เน่าฮะเด้ ลืมปิดมือ ติดโต
ไปให้อันเดียว
เอาไปกิน แหงกระแดงแหงงอหมดส่วนไม่ตูนะ ไปเมื่อเก็บผู้ละไม้ผู้ละมือ
เลิก เอาไปแดก
มาบ่เอากระตาเข้ามาให้ลี่เลย ไปเน่เมื่อยเอาธาตุเอาอันนั้นท่านช่วยเอื้อยแม่
แม่เอากระตุกนี่นะ
เอากระตุกให้นะ
กระตุก
ไป
กินแล้วก็นี่
วันว่างๆของน้องลี่ กับหลานทุกคน หลานนี่ยังบ่ครบทีมได้นี่นะ ถ้าครบทีมนี้โอ้บ่เป็นคลิปเลยทุกคน คลิปบ่เป็นคลิปเลย ดื้อแหง
ดื้อแบบบ่มีเหตุผล
นั่นน่ะฮูโตอีกดื้อแบบบ่มีเหตุผลเพิ่นว่า เหือนน้องลี่สิตั้งอยู่หันทุกคน ถ้ายามฝนมาอันนี้ก็สิเป็นหนองด้านนี้ก็เป็นหนอง
เขาถามเดี๋ยวว่า อ้าวไม่อยากเธอดื้อก็ไม่ดื้อเอ้ย แต่บ่ฮู้ตอบ
บ้าน เมื่อนั้นสอรี่กับเฮาย่างไปสวนยางไปถ่ายคลิปอยู่พุ่นมาเขาเห็นตัวงูกับสอรี่ก็
แม่ว่ะ เห็นอยู่ไหน
สองตัวก็
นี่งูถึกเบ็ดอยู่หัน
สองตัวว่ะ
อยู่พุ่นนี่ก็
สองตัว
โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะกินอิ่มแล้วก็
มาลูก
ขอตัวนอนพักผ่อนอยู่กองโฮมไม้ก่อน
วันนี้
กองโฮมไม้ก่อนทุกคนเนาะ
ลูกไปโรงเรียนนะ
ช่วงนี้เจ็บหัวข้างเดียวขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อทุกคนเด้อช่วงนี้ก็ อาจจะยังบ่ขอเดินทางไปทางใดเนาะทุกคนเนาะขอแบบ พักผ่อนอยู่เฮือนก่อนซะเนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
มาลูก มาเลย
หลานก็ปั๊บไปกินอิ่มแล้วก็มาลิ้นจำปาโลดทุกคน
มา ดูเดี๋ยวแม่แต่งให้นะ
ลิ้นจำปาก็เว้าภาษาไทยอีกเด้